ถกแถลงกันถึงปัญหาความเห็นต่างในประเทศของเรา อยากจะให้มองไปทั่วโลกครับว่าการปรับตัวหลังโควิด -19 นั้น แต่ละประเทศเขาต้องการวางทิศทางเขาไปอย่างไร ผมเห็นว่าขณะที่เรากำลังมองหาทางออกร่วมกัน เราต้องเคารพความเห็นต่าง เราจะต้องแลกเปลี่ยนกันอย่างตรงไปตรงมา และต้องพยายามหลีกเลี่ยงการใช้วิธีความการที่รุนแรงเพื่อจะแก้ปัญหา ความเห็นต่างที่มีอยู่ขณะนี้อาจจะ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตก็จะมองว่าถ้าเราทำแบบเดิมมันก็จะจบแบบเดิม นั่นก็คือจะกลายเป็นความรุนแรง จะกลายเป็นการไม่ยอมหาทางออกร่วมกัน จะกลายเป็นการพยายามที่จะเอาชนะคะคานกัน ชะตากรรมก็ตกอยู่กับประเทศไทยครับ คนบางกลุ่มบางก้อนที่ไม่เห็นด้วยกัน ถ้ารวมตัวกันแล้วก็พยายามที่จะใช้วิธีการที่ไม่สันติ ผลสุดท้ายเราก็จะกลับไปวงจรของความรุนแรงเหมือนเดิมครับ ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องนั่งลงพูดคุยกันด้วยสติ หาทางออกของประเทศชาติอย่างเผชิญกับความเป็นจริง ความเปลี่ยนแปลงระดับโลกนั้นหนักหนาสากรรจ์อยู่แล้วครับ ได้ยินรัฐมนตรีกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์ชานชุนซิงพูดถึงทิศทางของสิงคโปร์เรื่องนี้น่าสนใจครับ อยากจะให้คนไทยช่วยกันคิดด้วยว่า ประเทศไทยเราจะไปรอด ทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมเนี่ยจะต้องช่วยกันคิดอย่างไรบ้าง ต้องกล้าโยนความคิดนอกกรอบมาเพื่อจะถกกัน เพื่อจะหาทางออกร่วมกัน ไม่ใช่เพื่อจะทะเลาะวิวาทกัน ไม่ใช่ชี้นิ้วว่าความคิดของคุณฉันรับไม่ได้ ต้องเป็นความคิดแบบฉันเท่านั้น แต่ขณะเดียวกันทุกฝ่ายก็จะต้องยอมรับนะครับว่าความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็ต้องพิจารณาด้วย ต้องรับฟังด้วย และไม่มีฝ่ายใดได้ทั้งหมด 100% ครับ ทุกฝ่ายจะต้องเสียสละ แต่จะต้องมีเป้าหมายร่วมกันถึงจุดหนึ่ง ผมสนใจที่รัฐมนตรีการค้าและสิงคโปร์ชานชุนซิงพูดวันก่อน บอกว่าสิงคโปร์จะไม่กลับไปสู่โลกก่อนโควิด แต่ต้องวางเส้นทางเดินใหม่ เส้นทางเดินใหม่เลยนะครับ ลองดูแผนที่สิครับว่าเพื่อนบ้านเราสิงคโปร์เนี่ยเป็นเกาะเล็กๆ วันก่อนท่านนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลงก็ออกมาบอกว่าเรามีประชากร 5.7 ล้านคนเท่านั้นเอง และเราก็ไม่มีทางเลือกอะไรมากมายนัก เราจึงต้องสู้ด้วยการใช้สมองคิดวิธีการใหม่ๆดูแผนที่เราจะเห็นประเทศไทยเราใหญ่กว่าสิงคโปร์มากมายเห็นไหมครับ เรานึกว่าเราอาจจะรอดได้ดีกว่าประเทศที่ไม่คิดหาทางออกคงไม่ได้ครับ ผมคิดว่าประเทศเล็กไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์จะเป็นสิงคโปร์เนี่ยประชากรก็ไม่กี่ล้านคนเนี่ยเขาคิดปรับตัวทั้งเรื่องของการปราบโควิด -19 และมองข้ามช็อตไปแล้วครับว่าประเทศเขาจะอยู่รอดอย่างไรภายใต้การความปั่นป่วนที่เกิดจากโควิด -19 ไม่ใช่เพียง New Normal อย่างเดียวแล้วครับมันจะเป็น New Life มันจะเป็นวิถีชีวิตที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่ต้องวางครับและจะต้องเป็นเรื่องของคนทุกภาคส่วนในสังคมที่จะนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงคุณชาญชุนสิงห์รัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์บอกว่าสิงคโปร์จะไม่กลับไปสู่โลกก่อนโควิดเส้นทางใหม่เศรษฐกิจใหม่ต้องคิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจใหม่ด้วยนะครับแต่รูปแบบเดิมที่สิงคโปร์เคยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนการสร้างนวัตกรรม แล้วก็การเมืองแบบสิงคโปร์เนี่ยในหลายๆเรื่องเขาเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องของความคล่องตัวในการทำธุรกิจเรื่องของการไม่มีคอร์รัปชันเรื่องของการสร้างคนรุ่นใหม่ให้สามารถจะสร้างสิ่งใหม่ๆและหาทางที่จะให้บทบาทสิงคโปร์นั้นโดดเด่นทั้งการศึกษาทั้งเรื่องของนวัตกรรมแต่วันนี้สิงคโปร์ยอมรับเลยว่าพอเจอแรงโควิดเข้าเนี่ยจำเป็นต้องคิดรูปแบบโมเดลเศรษฐกิจใหม่เลยนะครับในประเทศไทยเราผมยังไม่ได้ยินไม่ว่าเอกชนหรือฝ่ายรัฐนักวิชาการที่พูดถึงเศรษฐกิจใหม่ของไทยควรจะเป็นอย่างไรสิงคโปร์เขารู้ว่าเขาต้องพึ่งพิงเรื่องของการลงทุนต่างชาติเรื่องของการที่เป็นท่าเรือเสรีแต่พอเจอโควิดไอ้โลจิสติกส์ทั้งหมดนี่ชะงักหมดเนี่ยแล้วการลงทุนการท่องเที่ยวเนี่ยพอคนเดินทางไม่ได้เนี่ยสิงคโปร์เกาะเล็กๆนี้ทรัพยากรก็ไม่มีน้ำยังต้องซื้อจากเพื่อนบ้านมาเลเซียผลไม้อาหารการกินโน่นครับต้องสั่งจากบราซิลสั่งจากออสเตรเลียตัวเองปลูกข้าวปลูกพืชผักผลไม้ไม่ได้วันนี้พอเจอของจริงเนี่ยก็เลยต้องบอกว่าเราต้องคิดเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ประโยคนี้ที่ผมอยากจะชวนให้คนไทยกันเองต้องคิดแล้วครับเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ของเราอย่างไรในเมื่อเราพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวมหาศาล ทุกวันนี้เราก็พูดอย่างนี้ครับว่าเราต้อง ลดการพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยว แต่ยังไม่มีสูตรครับว่าแล้วทางออกใหม่คืออะไร และถ้าทางออกใหม่คือนวัตกรรมคือการใช้เศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์ที่เรียกว่า Creative Economy เราเริ่มสร้างแล้วหรือยัง เราพูดถึง Thailand 4.0 นั่นเป็นเพียงแต่อยู่บนกระดาษเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มี action หรือแผนงานทางภาคปฏิบัติที่ผ่านมาแล้วหลายปีนั้นเนี่ยที่เห็นผลพวงอย่างชัดเจน เพราะเรามัวแต่อยู่ในความขัดแย้งเรามัวแต่อยู่ในลักษณะการเมืองที่ผูกขาด อำนาจอยู่ที่ศูนย์ไม่สามารถที่จะระดมความคิดของทุกฝ่ายให้เปิดกว้างเพื่อจะนำไปสู่การสร้างรูปแบบใหม่ของสังคมไทยเศรษฐกิจไทย ดังนั้นที่มาเล่าให้ฟังว่าสิงคโปร์คิดอย่างไรนี่น่าสนใจเพราะว่าเขาต้องไม่ใช่เพียงแต่รอดอย่างเดียวต้องรุ่งด้วยหลังจากโควิดเนี่ย รัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์บอกว่า เศรษฐกิจของสิงคโปร์จะหดตัว 6.7% ในช่วง ครั้งแรกของปีไตรมาสแรก ของปีเนี่ยหดไป 6 จุดลบติดลบ 6.7 คิดว่าทั้งปีเนี่ยจะติดลบประมาณ 5-7% รัฐมนตรีบอกคนนี้บอกว่าความจริงที่เจ็บปวดก็คือประเทศจะไม่กลับไปเหมือนเดิมก่อน การระบาดของโควิด -19 อีกแล้วจะไม่กลับไปเหมือนเดิมแปลว่าไอ้ความสำเร็จเดิมๆที่สิงคโปร์สามารถจะภาคภูมิใจได้ ลืมคิดไปได้ เพราะ ไม่มีใครรับรองได้ว่าความสำเร็จเดิมของสิงคโปร์นั้นหลังโควิดแล้วก็จะกลับไปเหมือนเดิมทุกอย่างเราก็จะประสบความสำเร็จเราก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของการลงทุนของการค้า ของนวัตกรรมต่างๆนานารัฐมนตรีคนนี้บอกอย่าคิด นั่นคือความจริงที่น่าเจ็บปวด ก็บอกว่าการที่ยังมีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่และมีการชะงักงันหมายความว่าการฟื้นตัวต้องใช้เวลา การฟื้นตัวจะไม่เท่ากันในทุกภาค บางภาคจะฟื้นตัวได้เร็ว และภาคอื่นๆอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร ตรงนี้แหละครับที่เราเองในประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่มีการวิเคราะห์ออกมาให้ชัดเจนครับว่า ภาคอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจไหนเนี่ย มันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว ทั้งที่ผมเชื่อว่าคนในวงการต่างๆก็เริ่มจะเห็น ว่า สิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้เนี่ยมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เราไม่อยากจะพูดดังๆเพราะเรากลัว ว่า หนึ่งตัวเราเองจะหมดความหมาย สองเรากลัวว่า ถ้าตั้งคำถามเหล่านี้แล้วจะทำให้คนตกตื่น ตกใจแตกตื่นสามเราไม่รู้ว่าถ้าเรายอมรับความจริงว่ามันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย อะไรจะมาทดแทน ผมเชื่อว่าสิงคโปร์หลังจากเลือกตั้งและมีครม.ชุดใหม่ภายใต้การนำนายกคนเก่าเนี่ย ก็คงไม่ได้รู้คำตอบทั้งหมดแหละครับ แต่เขารู้คำถาม การตั้งคำถามที่ถูกต้องนั้นเนี่ย สำคัญ กว่าคำตอบด้วยซ้ำไปนะครับในหลายๆโอกาส เพราะถ้าเราไม่ตั้งคำถามที่ถูกต้อง เราจะไม่สามารถพยายามหาคำตอบได้ คำถามใหญ่สำหรับสิงคโปร์และผมก็เชื่อว่าประเทศไทยเราต้องตั้งคำถามนี้ก็คือว่าแล้วรูปแบบใหม่ ของสังคมไทยเศรษฐกิจไทย วัฒนธรรมไทย การอยู่ร่วมกันแบบไทยเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไร และมีไหมบางส่วนที่จะเปลี่ยนไปอย่างถาวร และถ้ามันเปลี่ยนไปอย่างถาวร เราจะปรับตัวอย่างไร รัฐมนตรีชาญของสิงคโปร์คนนี้บอกว่าวิกฤตในขณะนี้ต่างจากวิกฤตเศรษฐกิจของปี 1998 หรือวิกฤต ของโลกปี 2009 ซึ่ง ถ้าตั้งหลักเตรียมรับทุกอย่างก็จะดีขึ้นใน 2-3 เดือนตั้งหลักนะครับ แต่ว่าตั้งหลักได้หรือไม่ตั้งหลักถูกหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง รัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์บอกว่าถ้าเรามัวแต่คอยเราก็จะแย่กว่า จากที่เป็นอยู่ สิงคโปร์ต้องเริ่มสร้างเศรษฐกิจใหม่เสียตั้งแต่ตอนนี้ และสร้างโอกาสการทำงานที่ดีขึ้น และมากกว่าเดิมให้กับคน ของสิงคโปร์ เราไม่สามารถจะคอยให้โควิดหมดไปได้ก่อนแล้วจึงมาเริ่มคิด ประโยคนี้สำคัญและน่าสนใจครับเราไม่สามารถจะรอให้โควิดจบแล้วค่อยมาคิดครับ ต้องคิดตอนนี้เลย เศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจสิงคโปร์มีความต่างกันพอสมควรแต่ว่า ความต่างนั้น อยู่เฉพาะรายละเอียดแต่ในหลักใหญ่ๆ ผมเชื่อว่าเราจำเป็นจะต้องคิด ในรูปแบบใหม่เหมือนกับที่สิงคโปร์พยายามกระตุ้นให้ประชาชนเขาคิดด้วย เขามองอย่างนี้ ฟังแล้วเราจะได้เอาไปคิดด้วยนะครับว่า โลกได้เปลี่ยนไปอย่างถาวรในสี่ด้านเปลี่ยนอย่างถาวรเลยนะครับในสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งสภาพแวดล้อมภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยสิงคโปร์ได้เปรียบทางด้านภูมิรัฐศาสตร์คือที่ตั้ง ทางภูมิศาสตร์ ที่สิงคโปร์เจริญรุ่งเรืองมาในช่วง50ปีที่ผ่านมา บัดนี้ ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไปแล้วครับ สิงคโปร์เพิ่งจะฉลองวันชาติ สถาปนาสิงคโปร์เป็นเอกราชเมื่อ5วันก่อนนี้55ปีเท่านั้นนะครับดังนั้นเขาบอกว่า50ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่สิงคโปร์เจริญรุ่งเรืองมาทางด้านเศรษฐกิจเพราะที่ตั้งเพราะภูมิรัฐศาสตร์ แต่วันนี้การแข่งขันและความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจหมายถึงจีนและสหรัฐกำลังแทรกซึมไม่เพียงแต่การเมืองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการค้ายังรวมถึงเทคโนโลยีและความมั่นคง รัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้ยกตัวอย่างแพลตฟอร์มการส่งข้อความพูดถึง WeChat และพูดถึง WhatsApp WeChat ของจีน WhatsApp ของอเมริกา ตอนนี้แยกกัน นี่คือตัวอย่างชัดๆว่าเทคโนโลยีมันได้เปลี่ยนไปอย่างไร รัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้บอกว่าความขัดแย้งอย่างนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าโลกมันสลับซับซ้อนมากขึ้น เราต้องหลีกเลี่ยงไม่ตกอยู่ในความขัดแย้งของมหาอำนาจ หรือติดอยู่ในโลกความสัมพันธ์ทางการค้าและมาตรฐานเทคโนโลยีที่แยกออกกันเป็นส่วนๆ เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากครับ ในไทยเราได้คิดแล้วยัง ประเทศไทยเราได้ตั้งวงและระดมความคิดแล้วหรือยังครับว่าความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีอย่างนี้เนี่ยและทางด้าน geopolitics หรือทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราพร้อมจะรับแค่ไหน และเรามีแนวทางวิเคราะห์อย่างไร และเราจะสามารถทำให้คนไทยเราปรับตัวได้อย่างไร สิ่งที่เราจะอยู่ขณะนี้ก็คือเราก็จะถกเถียงกันไม่กี่เรื่อง และก็เป็นเรื่องของการสร้างความขัดแย้งมากกว่าการจะหาทางออกร่วมกัน อีกเรื่องหนึ่งที่รัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้บอกว่าจะเปลี่ยนไปอย่างถาวรเลยก็คือบริษัทระดับโลกปรับเปลี่ยนการผลิตและห่วงโซ่การผลิต รวมทั้งทบทวนความจำเป็นของการมีสำนักงานภูมิภาค และสถานที่ตั้งโรงงาน เพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนและโควิด -19 สอนว่า คุณไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีโรงงานที่ทำงานแบบเดิมอีกต่อไป เพราะออนไลน์นั้นทำให้คุณประสานงานติดต่อประชุมแลกเปลี่ยนต่อรองเจรจาผ่านออนไลน์ได้หมดแล้ว ฉะนั้นหลายบริษัทก็ได้ผละการผลิตที่เน้นประสิทธิภาพ ไม่มุ่งเน้นการผลิตที่ส่งมอบสินค้าตามเวลาและปริมาณที่ต้องการหรือ just in time เพื่อให้มีการยืดหยุ่นสามารถปรับตัวได้ หรือเน้นไปในการเก็บและกักตุนสินค้าเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า just in case ฉะนั้นมันมี2อย่าง just in time กับ just in case รัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้บอกว่าบริษัทเหล่านี้ต้องการกระจายความเสี่ยง ไม่ต้องพึ่งพาแหล่งผลิตใดเพียงที่เดียวอีกต่อไป เห็นไหมครับ just in case แปลว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดเรื่องร้ายแรง มันเกิดอุบัติภัยธรรมชาติ เกิดโรคระบาด just in case เนี่ย คุณจะปรับการผลิตยังไง ไม่ใช่เรื่อง just in time อย่างเดียวแล้ว และบอกว่าผู้ผลิตบางรายเนี่ยมีกลยุทธ์จีนบวกหนึ่งแล้วก็สนใจอาเซียนมากขึ้น ตรงนี้เป็นข้อที่ไทยเราควรสนใจอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าคำว่าจีนบวกหนึ่งแปลว่า บริษัทที่เคยมีฐานการผลิตอยู่ที่จีนเนี่ยพอเกิดโควิด -19 คิดใหม่แล้วครับ ยุทธศาสตร์เขาก็คือว่ามันต้องมี ฐานการผลิตเพิ่มขึ้นมา เผื่อว่าจะเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติภัยเกิดโรคระบาดอย่างโควิด -19 ไทยเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ธุรกิจเหล่านี้คิด ถ้าหากเป็นจีนบวกหนึ่งก็คือมีฐานการผลิตที่จีนและก็จะต้องมีฐานการผลิตอีกจุดหนึ่งในอาเซียน ไทยเวียดนามก็ได้รับการกล่าวขาน แม้กระทั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังเอ่ยเลยว่า มีความพยายามที่จะย้ายฐานการผลิตจาก อเมริกาจากจีนมาอยู่ในอาเซียนและระบุชื่อ ประเทศไทยด้วย เวียดนามด้วย ฉะนั้น ในความเห็นของรัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้ก็บอกว่านั่นหมายความว่า ขณะที่มีการลงทุนส่วนหนึ่งนำมาลงที่สิงคโปร์และก็รายที่อยู่ในสิงคโปร์อยู่แล้วก็อาจจะกระจาย ไปยังประเทศอื่นได้มากขึ้นสิงคโปร์ก็ไม่สามารถจะวางใจได้พูดง่ายๆก็คือว่าที่เราเคยไว้ใจหรือมั่นใจหรือสบายใจได้ว่า ต่างประเทศก็จะมาใช้สิงคโปร์เป็นฐานการผลิตฐาน headquarters คือเป็นสำนักงานใหญ่ในเอเชียเนี่ยหลายประเทศก็มาตั้งที่สิงคโปร์เพราะสะดวกเพราะ ระบบราชการเขาคล่องแคล่วกว่า และเพราะ สมัยหนึ่งการโทรคมนาคมของสิงคโปร์ก้าวหน้ากว่าหลายประเทศ แต่วันนี้สิงคโปร์รู้แล้วครับโควิด -19 สอนแล้วครับว่าไม่แน่แล้วนะ หลายประเทศก็อาจจะไม่จำเป็นหรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้สิงคโปร์เป็น สำนักงานใหญ่หรือว่าต้องมาผลิตที่นี่ รัฐมนตรีคนนี้เตือนเลยนะครับถ้าเราปรับตัวไม่เร็วพอเราจะถูกข้ามไปเลย ไทยเราเคยคิดไหมครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวเร็วพอไม่ใช่ปรับตัวอย่างเดียวนะครับต้องปรับตัวเร็วพอด้วยเนี่ย เราจะถูกข้ามไปเลยคนก็จะเลยข้ามหัวเราไปข้ามจุดของเราไปไม่จำเป็นต้องมาที่นี่เพราะ ที่เขาเคยจำเป็นต้องมีที่เราเคยเป็นจุดแข็งของเรา หลังโควิด -19 เขาคิดใหม่ละ เขาบอกเขาไม่จำเป็นต้องมีฐานการผลิตเยอะไม่ต้องมีออฟฟิศเยอะไม่ต้อง มาทำอะไรในประเทศไทยเขาทำจากที่อื่นก็ได้หรือทำอยู่แต่ว่าน้อยลง สิงคโปร์กลัวมากเลยครับเพราะว่าเขาอาศัยชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือสิงคโปร์ในฐานะเป็น จุดที่ตั้งสำนักงานใหญ่ในภูมิภาคนี้ ยาวนานมากฐานการผลิตหลายอันก็ไปสิงคโปร์ แต่ต่อไปนี้ มันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้ และบอกว่าสิงคโปร์ต้องย้ำ ข้อได้เปรียบ ที่สำคัญเช่นการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาและความชัดเจนของกฎหมาย ความชัดเจนของกฎหมายนะครับที่สิงคโปร์มองว่าเป็นจุดแข็ง และเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาด้วยที่สิงคโปร์ ถือว่าเขามีมาตรฐานสากลที่ใครต่อใครอยากจะลงทุนเนี่ย ก็เลือกสิงคโปร์ด้วยเหตุผล2ประการ สองข้อนี้เป็นจุดอ่อนของไทยครับ ที่สิงคโปร์บอกว่าเป็นจุดแข็งเขา คือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาและเรื่อง ความชัดเจนของการตีความกฎหมาย ดังนั้นเมื่อเป็นจุดอ่อนเราต้องแก้ไข และเราต้องเผชิญกับความเป็นจริงนะไม่ใช่บอกว่าโอ้ยเราไม่เหมือนกันหรอกโอ้ยเราเป็นประเทศที่มี วัฒนธรรมอีกแบบหนึ่ง สิงคโปร์เข้ามาใหม่เขาประชากรน้อยเขาก็ทำได้สิอะไรทำนองนั้นเราจะหาข้อแก้ตัวมากกว่าจะหาทางออกแก้ไข ปัญหา รัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงการจัดเก็บภาษีเนี่ยเช่นการเก็บภาษีดิจิทัล ก็กดดันให้บริษัททำธุรกิจในประเทศตัวเองมากขึ้น เพราะว่าถ้าหากมาทำในประเทศอื่นก็ต้องเสียภาษีดิจิทัลมากขึ้นซึ่งก็จะกระทบต่อการตัดสินใจของบริษัทต่างชาติที่ไปลงทุนในสิงคโปร์ ถ้าสิงคโปร์เป็นห่วงเรื่องนี้ประเทศไทยก็ควรจะห่วงเรื่องนี้ครับ ว่า ความจริงสิงคโปร์เขาเก็บภาษีดิจิทัลได้ดีกว่าเราเรายังไม่เก็บเลยครับ แล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มเก็บพอจะเริ่มเก็บก็เกิดปัจจัยใหม่เกี่ยวกับโควิด -19 นี่แหละครับ ข้อที่ 3 ที่รัฐมนตรีสิงคโปร์คนนี้วิเคราะห์ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็คือรูปแบบงานการทำงานเปลี่ยนไป การทำงาน เรื่องของ work from home ก็จะมีมากขึ้น วิชาชีพต่างๆก็จะมีผลกระทบ เช่นวิชาชีพเช่น professionals หรือตำแหน่งผู้จัดการ managers หรือตำแหน่งผู้บริหารเช่น executives และ ช่างเทคนิค ที่เรียกว่า technicians บทบาทเหล่านี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปพอสมควร เพราะเป็นงานที่สามารถ จะทำผ่านระบบทางไกล ระบบอัตโนมัติและ AI ได้ ตรงนี้เราก็ยังไม่ตื่นตัวเท่าที่ควรครับว่า AI จะมาทดแทนอะไรได้บ้าง เราพูดครับ เรามีคนพยายามนำเสนอแนวคิดเหล่านี้แต่ว่าเราก็พูดเสร็จก็จบ ไม่มี แผนปฏิบัติการ ไม่มีการ หาทางออกเพื่อที่จะป้องกันปัญหาเหล่านี้ดังนั้นนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรเลยคือ งานหลายตำแหน่งวิธีการทำงานหลายอย่างนั้นจะเปลี่ยนไป อย่างถาวร ความเปลี่ยนแปลงอีกด้านหนึ่งที่รัฐมนตรีคนนี้บอกว่าจะ ถาวรเลยจะไม่กลับมาอีก ข้อที่ 4 คือขนาดเศรษฐกิจจะหดตัวลง จะสร้างความแตกแยกทางสังคมมากขึ้น เพราะว่า GDP หดตัวหมดครับ เศรษฐกิจทุกประเทศจะถูกกระทบ พอถูกกระทบก็แปลว่าจะมีความ แตกแยก ความรู้สึก แตกต่าง ความเหลื่อมล้ำในสังคมความยากจนจะเพิ่มขึ้น คนมีกับคนจนจะมีช่องว่างห่างขึ้นไปอีก แล้วก็ยังจะมีประเด็นเรื่อง ชาตินิยม คนต่างชาติกับคนในประเทศ เพราะว่าพอเกิดปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ย แนวโน้มปกติของคนส่วนใหญ่ก็คือปกปักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ก่อน และจะไม่ ค่อยจะสบายใจนักเมื่อมีต่างชาติมาเพราะมองว่าต่างชาติมาแย่ง งานบ้างแย่งผลประโยชน์บ้าง ความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาคือความเหลื่อมล้ำภายในประเทศคนมีคนจนและความแตกต่างความรู้สึกแตกแยกระหว่างคนในประเทศกับต่างประเทศก็จะมีมากขึ้น รัฐมนตรีชาญรัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์คนนี้บอกว่าถ้าไม่มีโลกซึ่งเป็นพื้นที่ด้านในและตลาดของเรา เราก็จะลดพื้นที่ทางกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจและกลายเป็นข้อจำกัดมากกว่าที่จะขยายโอกาสสำหรับคนของเรา แปลว่า โลกนั้นแคบลงเศรษฐกิจหดตัวลง ก็แปลว่าเวทีสำหรับการทำมาค้าขายสำหรับสิงคโปร์ก็จะลดลงด้วย ตรงกันข้ามคนที่ได้รับผลกระทบจากการตกงาน และการสูญเสียทางเศรษฐกิจทางธุรกิจ ก็ควรจะได้มี การได้รับการดูแลรักษาปกป้องจากรัฐบาล เราต้องกำหนดทิศทางใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เพื่ออนาคตที่ไม่เหมือนเดิมและไม่แน่นอนนี่คือประโยค ที่ ผมคิดว่าน่าจะทำให้เรา ต้องคิดด้วยครับ รายละเอียดแตกต่าง ระหว่างประเทศแต่ละประเทศก็จะมีรายละเอียดของตัวเองแต่ หลักใหญ่ก็คือ mindset วิธีคิด ที่ผมยังเป็นห่วงว่า เรายังไม่ได้เริ่มต้นคิดยุทธศาสตร์ ของ การที่จะสร้าง โครงสร้างเศรษฐกิจสังคมใหม่ เมื่อวิกฤต ผ่านไปหรือเมื่อวิกฤตนิ่ง และเราจะต้องทำใจว่าโควิด -19 จะไม่หายไปเลย เสียทีเดียวมันยังจะอยู่กับเรา เราต้องรู้จักบริหารหรืออยู่ร่วมกับมันอย่างไรเพื่อไม่ให้ โรคระบาดนี้มากำหนดชะตากรรม ให้เราย่ำแย่ไปกว่าที่เป็นอยู่ขณะนี้ ดังนั้นมันมีเรื่องที่ต้องคิดวิเคราะห์ และมันมีเรื่องที่จะต้องวางแนวทาง และต้องแก้ไขสิ่งที่เราทำมาในอดีตมากมายหลายอย่างเหลือเกิน แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าวันนี้เรา กำลังถกเถียงกันในเรื่องที่ ไม่มีทางออก เป็นความรู้สึก เป็นค่านิยม ที่แตกต่างกัน มีเรื่องของคนรุ่นเก่ารุ่นกลางและรุ่นใหม่ เข้ามา ซึ่งความจริง ผมกลับมองว่ามันไม่ใช่เรื่อง generation อีกต่อไปเพราะเทคโนโลยีนั้นทำให้คนวัยไหนก็ตามแต่สามารถจะเข้าถึงข่าวสารข้อมูล ได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ความคิดความอ่าน ที่แต่ก่อนเราตีว่า อายุนี้จะต้องคิดคล้ายอย่างนี้ หรือ ความรู้สึกอนุรักษ์นิยมจะอยู่ไปกับอายุไขคนอายุ 40-50 ขึ้นจะคิด อย่างนี้ส่วนคนอายุ 17 ถึง 35 ก็อาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งนั้นไม่จำเป็นครับ อายุไม่ได้กำหนดวิธีคิดอีกต่อไปเพราะการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ทำให้เราสามารถจะคิดอะไร ในแนวทางอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลแล้วครับ สิ่งผมอ่านรัฐมนตรี สิงคโปร์ชานชุนซิง ที่ดูแลการค้าและอุตสาหกรรมพูดกับคนสิงคโปร์อย่างเปิดใจอย่างนี้ และก็ไม่พยายามจะปลอบใจว่าโอ้ยทุกอย่างดี เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม ไม่มีปัญหาใหญ่โตอะไรหรอก พอผ่านไปเราก็จะสามารถทำเหมือนเดิมได้อีกเนี่ย การพูดเช่นนี้คิดเช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรา ตายใจ มันจะทำให้เราไม่คิดหา สูตรของการแก้ปัญหาและสร้างโอกาสใหม่สำหรับประเทศไทย ถ้าเราบอกว่ามันต้องคิดใหม่หมดเลยนะ เศรษฐกิจโครงสร้างสังคม วิธีคิดเดิมๆเนี่ยมันอาจจะไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงยุคสมัยแล้ว เทคโนโลยีมัน disrupt ทุกอย่าง ทุกอาชีพทุกวงการ ก่อนหน้าโควิดนี้ก็เจอแล้วครับเพียงแต่ว่า เราจะพยายามปิดหูปิดตาตัวเองเพราะ ฟังแล้วมันอึดอัดมันทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้เราก็เลย หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงกันแก้ปัญหาที่ถาวร แต่ผมเห็นรัฐมนตรีรุ่นใหม่คนหนุ่มอย่าง ของสิงคโปร์นี้ออกมานั่ง เปิดใจกับประชาชนแล้วก็ชวนให้ประชาชนช่วยกันคิดช่วยกันอ่าน ผมคิดว่าเนี่ยคือวิถีทางที่สังคมไทยเราควรจะต้อง ใช้เพื่อการ วิเคราะห์พิเคราะห์ สังเคราะห์ ให้เราหาทางออกร่วมกันให้ได้ครับ นี่คือ ประเด็นที่ผมคิดว่าณจุดนี้จุดหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ สังคมไทย จะหมกมุ่นอยู่กับ บางเรื่องบางราวที่เป็นความขัดแย้ง และไม่มองหาทางออกร่วมกันนั้นเป็นอันตราย มันจะทำให้เรา เข้าสู่ภาวะของ สังคมที่ มาตรฐานคุณภาพชีวิตลดลง ผสมกับเศรษฐกิจที่หดตัว ข้อความแตกต่าง ของชนชั้น ความเหลื่อมล้ำ ความไม่ยุติธรรมเพิ่มขึ้น ความไม่พอใจต่อ กติกาเดิมมีสูงขึ้น ก็จะเข้าสู่ทางตันครับ วิธีการที่จะไม่เข้าสู่ทางตันและหาทางออกนั่นก็คือ การยอมรับว่า เราจำเป็นต้องมาคิดใหม่ ทำใหม่ และจะต้องหาทางที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหลีกเลี่ยงความรุนแรงทุกวิถีทางครับ หวังว่านี่เป็น จุดเริ่มต้นของการที่เราคิดทำอะไร โดยยอมรับว่า มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม